สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ วันนี้เป็นที่ดินวิวเขา ตะเภาทอง และวิวเขาวงพระจันทร์ จังหวัดลพบุรีนะครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่จุดแรกกันเลยนะครับ เป็นจุดเขตแดน เป็นแนวคันดินตรงนี้นะครับ แยกจากถนน คอนกรีตสาธารณะเข้ามาถึงที่ดินประมาณ 200 เมตรนะครับ ทางทีมงานของเราจะถ่ายวนๆรอบๆหลายๆ ครั้ง ให้ท่านได้เห็น บรรยากาศเห็นวิวเขาตะเภาทองนะครับ คือส่วนตรงนี้จะเป็นวิวเขาตะเภาทองนะครับ แล้วก็จะถ่าย วนๆรอบๆให้ท่านได้เห็นวิวเขาวงพระจันทร์นะครับ ซึ่งเป็น วิวเขาที่สวยงาม อีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีนะครับ แนวคันดินเริ่มตั้งแต่จุดแรกติดถนนสาธารณะ ยาวเข้ามาถึงด้านในนะครับ ตรงพุ่มไม้นะครับ ส่วนแนวเขตแดนด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะตรงกระท่อมปลายนาที่เรามองเห็นนะครับ ส่วนวิวเขาตรงนี้ก็เป็นวิวเขาวงพระจันทร์นะครับ เป็นวิวเขาที่สวยงามมีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีนะครับ ถ้าหาก ทุกท่านได้มาที่จังหวัดลพบุรีนะครับ ก็จะต้องไป ที่วัดเขาวงพระจันทร์นะครับ ทางวัดก็จะมีเทศกาลขึ้นเขาวงพระจันทร์ปีละ1ครั้ง ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ก็จะมีบันไดขึ้นเขาประมาณ 3,790 ขั้น เป็นวัดที่สวยงามและศักดิ์สิทธิ์อีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ 28 ไร่ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นส4จ ด้านหน้าของแปลงที่ดินติดถนนนะครับ ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ 180 เมตร ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือ ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินความยาวประมาณ 250 เมตรนะครับ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลพระเนียด อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ อยู่ใกล้แหล่งชุมชน หมู่บ้านนะครับ เข้าออกได้หลายเส้นทาง แยกจากถนนสี่เลน สุรนารายณ์เส้น 205 เข้ามาถึงที่ดินประมาณ 3 กิโลนะครับ หรือถ้าหากท่านเดินทางมาบนถนนพหลโยธิน ถนนหมายเลข1นะครับ จังหวัดลพบุรี ให้ท่านวิ่งตรงมาที่อำเภอโคกสำโรง ผ่านวงเวียน แล้วให้ท่านวิ่งบนถนนสุรนารายณ์ 205 วิ่งตรงอย่างเดียวนะครับ พอมาถึงตำบลพะเนียด ให้ท่านสังเกต ด้านขวามือของท่านนะครับ จะมีร้านสะดวกซื้อ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ปากทางเข้ามาแปลงที่ดินนะครับ ให้ท่านวิ่งเลยผ่านร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ไปยูเทิร์นกลับรถเข้ามา แยกถนนสุรนารายณ์ 205 เข้ามา 3 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอโคกสำโรง 8 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวจังหวัดลพบุรี 45 กิโลเมตรนะครับลักษณะที่ดินนะครับ เป็นที่นา เป็นพื้นที่ราบเรียบ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ทำบ้านสวนนะครับ มีวิวเขาตะเภาทอง วิวเขาวงพระจันทร์ที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นวิวเขาที่สวยงามทั้งสองลูกนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ก็จะมีสระน้ำขนาด1ไร่อยู่1สระนะครับ ตรงนี้ก็คือถนนในแปลงที่ดินนะครับ ส่วนน้ำที่ใช้ในการเกษตรปัจจุบันนะครับ เป็นน้ำฝนนะครับ ถ้าหากท่านต้องการที่จะทำการเกษตรได้ทั้งปีนะครับ ท่านต้องเจาะน้ำบาดาล ในส่วนตรงนี้ในการเจาะน้ำบาดาลนะครับ เจาะไม่ลึกนะครับ ตาน้ำอยู่ตื้นๆนะครับ สถานที่ใกล้เคียงนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ราชการ โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพ ตำบลพะเนียด 3.5 กิโลนะครับ อยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันอีกหลายแห่งนะครับ ปั๊มน้ำมันปตท. ปั๊มน้ำมัน PT 3.8 กิโลนะครับ อยู่ใกล้แหล่งของกินตลาดร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น 3 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอโคกสำโรง 8 กิโลเมตร อยู่ใกล้ตัวจังหวัดลพบุรี 45 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ 38 กิโลเมตร ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร เริ่มจากจุดฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ มาถึงที่ดินก็ประมาณ 175 กิโลเมตรนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแนวเขตแดนด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ ที่เป็นแนวคันดินไปถึงกระท่อมตรงนั้นที่เรามองเห็นนะครับ สถานที่ใกล้เคียงอีกแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลพบุรี เป็นแหล่งเรียนรู้วิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ลพบุรีนะครับ และตอนนี้ได้ประกาศให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดลพบุรีแล้วนะครับ อ่างเก็บน้ำของมหาวิทยาลัยจะผันน้ำจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชน ในเวลาหน้าแล้งนะครับ ให้กับชุมชนหมู่บ้านพะเนียดและชุมชนใกล้เคียงนะครับ อ่างเก็บน้ำของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ก่อนที่จะถึงที่ดินแปลงนี้เราวิ่งผ่านนะครับ อยู่ใกล้กับที่ดินประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ทางทีมงานของเราได้พาทุกท่านชมพื้นที่เกือบรอบทั้งหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างนะครับ แล้วก็ให้ท่านได้เห็นความสวยงาม เห็นวิวเขาตะเภาทอง วิวเขาวงพระจันทร์ และพื้นที่ที่ทำการเกษตรที่เป็นข้าวนะครับกำลังสวยงาม ท่านที่สนใจที่ดินจังหวัดลพบุรี นครนายก สระบุรี ปราจีนบุรี โคราช จันทบุรี ระยอง อุดร และหนองคายนะครับ จังหวัดสระบุรีและจังหวัดนครนายก มี พื้นที่ มีที่ดิน หลายแห่งนะครับ จะเป็นที่ดินติดริมแม่น้ำนครนายก รีสอร์ท ลานกลางเต็นท์ สวนทุเรียน บ้านสวน มีให้ท่านได้เลือกอีกมากมายนะครับ ติดต่อทีมงานของเราได้เลยนะครับ ทางทีมงานของเราพร้อมบริการให้ท่านตลอดเวลาไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0870987939 หรืออีกเบอร์นะครับ 0887902134 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Line YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก และทางช่อง YouTube TP คนรักดี ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำ นะครับ ขอบคุณครับ